ฝั่งนี้เลยครับ
ปอนเติมลมให้ลุงหน่อย เปิดลมด้วยลูก ถอดเลยเจ้ากุย ถอดมา ขาดบ่อยนะเจ้ากุย ขาดแต่บริเวณนี้แหละเนาะกุยเนาะ
ขาดทุกวัน เพิ่งซื้อก็ขาดขับได้3 วันขาด
สั่งแบบนั้นมาเลยทีนี้ แบบเป็นเหล็ก
แบบแป้น
แบบแป้นมาเลย ที่เองเปิดให้น้าดูอ่ะ
เออ
มันรองรับคาบูเด็ด
แต่ต้องใช้แป้นแบบที่มันเป็นสี่น็อตสี่ตัว
ถอดมาเลย <coughs> วันนี้ไปเที่ยวไหนกันปอน วันนี้จะไปเที่ยวไหนกัน
ไม่รู้เขาพนมรุ้งมั้ง
ฮะ
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง
มั้งนะ
ให้เจ้าเมฆใส่หมวกด้วย
หมวกมีแค่
แต่ปอนมีหมวกใส่ไหม
สองอัน
นี่
แต่พี่มันไม่ได้ใส่หมวกมันใส่อันนี้
ใส่อะไร
นี่มันใส่หมวกอันนี้ อันนี้หมวกบาคุย
ไปเที่ยวอะไรกันไปขี่รถเล่นเฉยๆใช่ไหม
กี่ทิปกี่ทิป
ออกทริปเลยเนาะ ปอนเติมลมให้ป้าหน่อยไป กว่าจะเสร็จก็พอดีแหละ มาดูเจ้ากุยนะครับวันนี้ ขี่เองซ่อมเองนักเลงพอ นะครับ
ไอ ไป
ไหนขาดตรงไหน กุย ไหนทำให้นาดูดิโอ้อะขาดทั้งสองข้างเลยว่ะ แรงเกินไปหรือเปล่า
เซตเซตเกิน
เอาใส่มา ฮึบ จะกุยคล่องนะครับ
ถอดบ่อยเกิน
ถอดบ่อยเกินความนี้เอาความนี้ได้ไหม ไม่ นี่กุย นี่อ่ะขันมา จับเลยจับด้วย ถอดบ่อยจนใส่เปลี่ยนเองได้แล้ว
การ
ไม่ต้องเอาป้าหรอก
เสาร์อาทิตย์พวกหนูก็ไปเลย
เออชวนด้วยเด้อ เสาร์อาทิตย์ไปด้วย
ไอ้ปอนไปไม่ทุกวันไม่ทุกวันน่ะไปเที่ยวอ่ะ
เที่ยวทางไหน
ทุกวันน่ะผาตะเลดอะไรไปทุกวันน่ะ
นี่
ขึ้นเขาอะ น้ำหาย
กลับ ไปใช่ไหม
ไม่ได้มาถูก
แน่นมือพอเอาเบอร์8จับคุย
ไม่รู้
ปักตายไม่ได้นี่
รู้
อีกอัดเลยอีก
อะไร
เออ
กดอะไร
กดเลย
เลย เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย ยังดันดีก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามาก่อน
เรียบร้อย แล้วไปแล้ว
บิด บิดเลย เอา
ถอดเองลืมเอง
เออ บิดเลย เฮ้ย บิดอีกเออ เอาไปเทสดู
สายเข้า มันหลุด แรงจนหลุด
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ
เลือดปีจะหลุดหมดทุกอย่างแล้วนี่
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นพังแล้วนี่ RC เนี่ยรถผีสิงเว้ยแข็งแกร่งทนทาน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เออ เออ
400เท่นะดุดันไม่เกรงใจใคร400
แรงได้ทั่วประเทศ
แต่คันนี้บิดได้ไกลได้ไปถึงไหนนะลูกพี่นะ
เออได้เลยเนาะ
บิดได้อย่างไกลไปกรุงเทพก็ได้อะ
เออ ได้แต่มีเงินค่าน้ำมัน
พี่กูจับจีเป็นละ เรื่องกูไปวิจัยขนาด
บอล
เอาลองดู
ฮะ
เก็บเครื่องมือให้นาด้วย
ไม่ให้ พี่ด้วย
เอามาลองดู
ทำเสื้อขายเลย
ว้า แรงเว้ย
ทำไมตอนออกอยู่ช่องอบกไม่ออกแบบนี้วะ
สองคนนี้มาจากไหนนี่ ส่งของมา
มีวัยรุ่น
เดี๋ยวเราใหม่นี่ยังไม่เห็นหรอ
เอาไป